อสมทจัดประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี 2565 นะครับในรูปแบบผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือ EAGM โดยทางประธานกรรมการบมจ.อสมทพลตำรวจเอกทวิชาติพลศักดิ์พร้อมด้วยคณะกรรมการบมจ.อสมทและรองศาสตราจารย์เกษมสารโชติชากรพันธ์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บมจ.อสมทพร้อมด้วยคณะผู้บริหารได้ร่วมประชุมนะครับวาระสำคัญก็คือรายงานผลการดำเนินกิจการบมจ.อสมทปี 64 มีกำไรสุทธิ 164,270,000 บาทด้วยกันนะครับซึ่งทางกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทอสมทจำกัดมหาชนบอกว่าปี 65 มุ่งเน้นไปที่เรื่องของการลงทุนเนื้อหารายการหรือคอนเทนต์ทุกแพลตฟอร์มเพิ่มความนิยมดึงดูดลูกค้าสร้างรายได้ให้กับองค์กรและก็เน้นเพิ่มพื้นที่ข่าวและคุณภาพของข่าวที่มีสาระน่าเชื่อถือรวมทั้งด้านบันเทิงก็จะเป็น Smart Entertainment นะฮะส่วนเรื่องของวิทยุนะครับบมจ.อสมทได้รับใบอนุญาตจากกสทช.นะครับให้ใช้คลื่น FM 47 คลื่นมีผลตั้งแต่ 4 เมษายนที่ผ่านมาครอบคลุมทั่วทั้งประเทศก็ให้ความสำคัญกับการเพิ่มรายได้ควบคุมค่าใช้จ่ายและความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างต่อเนื่องนะฮะ